ดูดวงชาวราศีพฤษภ เทวดาอะไร ตามหึง กลัวเรามีคนใหม่ นะครับ ก่อนอื่นหมอซันบอกก่อนนะครับ การทำนายดวงคือการเสี่ยงทาย นะครับ รู้รู้เหตุการณ์ล่วงหน้า จะจริงไม่จริงมันอีกเรื่องนึง เพราะว่ามันคือการเสี่ยงทาย นะครับผม จากประสบการณ์ที่หมอซันดูดวงมานะครับผม เทวดาอะไรตามหึงมีจริงหรือเปล่า มีจริงนะครับ ขอบอกไว้เลยว่ามีจริง นะครับผม หมอซันเคยดูดวงให้กับบุคคลท่านหนึ่ง นะครับผม ที่เทวดาตามหึง สวยมาก ผู้หญิงคนนี้สวยมาก ไฮโซนะผม รวยด้วย นะผม มีความสุขสันต์ทันษา แต่บอกได้เลยว่าหาคู่แท้ไม่ได้ นะผม ก็มาเปิดไพ่หรือว่าเสี่ยงทายเล่นผีถ้วยแก้วเนี่ย นะผม เปิดขึ้นมา โอ้โห ผีถ้วยแก้วบอกว่า มีเทวดาตามติด มีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาดีมาก แต่เทวดาตามช่วยเหลือเรื่องการงานการเงินนะ แต่เรื่องความรักอะไม่ได้เลย นะผม เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้อธิบายท่านเข้าใจ นะครับ เพราะว่าชาวราศีพฤษภมีไหม มีนะครับ เทวดาที่ตามติดตามหึงหวงเนี่ยนะผม ถ้าท่านเป็นชายฟังคลิปนี้อยู่ เป็นเทวดากับเทวดาก็ได้นะ นะ ไม่ใช่ แอล จี บี ที นะ นะผม แต่เปรียบเสมือนนะครับผม เพราะว่าบนโลกสวรรค์เนี่ยเขาไม่นับนะ บางคนเป็นเทวดาลงมาเกิดเป็นผู้หญิงนะ นะผม บางคนเป็นนางฟ้าเกิดเป็นผู้ชายนะครับ เพราะว่า เทวดาตามติดก็เทวดาตามทันอยู่ก็ได้นะ นะท่านจะเข้าใจว่าโอ้โหเทวดาก็ต้องตามนางฟ้าสินะครับ เทวดาต้องตามผู้หญิงสิ ครับผม แล้วนางฟ้าก็ต้องมาตามผู้ชายไม่จำเป็นนะครับ ครับ ดวงชะตาเราไม่นับกันอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นดูดวงจะเป็นเทวดาผู้ชายตามเทวดาก็ได้นะ ก็เขาเป็นเป็นคู่ของท่านบนสวรรค์ชั้นฟ้าก็ไม่นับชายหญิง ครับผม ในเมื่อโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนา มีเทวดาตามหึงเกิดอะไรขึ้นครับ ชีวิตมันจะราบรื่น ครับเป็นไปได้ด้วยดีก็ขึ้นอยู่กับตัวท่านนะ ไม่ใช่ราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีสุขสมสมหวัง แต่ก็ขึ้นอยู่กับตัวท่านอยู่ดี นะผมก็บอกแล้วไงครับ ว่าเขาตามคอยดู ดูแลปกปักคุ้มครองรักษา จะมีคู่ครองมียากแสนยาก ครับผมเลือกให้ก็จุนนะวุ่นวายอ่ะ ครับผมกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น นะผมขอพูดเป็นกรนิดนึงนะครับผม กรหมอซันนะไม่ใช่กรที่แต่งขึ้นมานะผมที่เป็นกรนะ นะผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาเทวดาตามติดหึงมีจริงนะผมเพราะฉะนั้นเปิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโชคชะตาของคนที่เกิดดวงชะตานี้ มีเทวดาตามติดว่ะเฮ้ย ครับผมเสี่ยงทายดูเฮ้ยมีเทวดาตามติดว่ะ ครับผมดวงชะตาคุณ ครับผม จะทำอะไรเนี่ยก็ผิดพลาดเกี่ยวกับเรื่องความรักใช่หรือไม่ โอ้โหลูกดวงตกใจเลยไอ้ยา อาจารย์รู้ได้ยังไงอ่ะหมอซันรู้ได้ไง อ้าวเสี่ยงทายไงครับครับการทำนายดวงมันเป็นการเสี่ยงทาย นะครับผมไม่ว่าจะเปิดไพ่หรือว่าเล่นผีถ้วยแก้วหรือว่าจะเซียมซีก็ได้นะมันมีหลายอย่างนะ บอกไว้ก่อนนะมันมีหลายอย่างนะการดูดวงกำถั่วก็ได้นะ ครับผมไม่เล่นไม่ใช่เล่นการพนันนะ <laughs> กำถั่วครับผมกำเม็ดมะขามอ่ะ นะผมเพราะฉะนั้นมะขามเผาด้วยนะต้องเป็นมะขามเผาด้วย นะผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาเนี่ย ในการเสี่ยงทายเนี่ยมันเกิดขึ้นในโชคชะตา ดวงชะตานี้เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเอาหาตามหึง ครับผมก็ท่านอยากเกิดเป็นชาวราศีพฤษภผู้มีบุญกุศลวาสนาหมอซันก็เสี่ยงทายดูว่าราศีไหนโดน นะครับผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาดวงชะตานี้จะเจริญรุ่งเรืองต่อเมื่อ ท่านปิดวาจาครับ อย่าไปบอกเขา ครับผมแต่ว่าจะหลบในหลืบในลอกในซอกในซอยเนี่ยเขาแอบดูอยู่ เทวดาหล่อไหมหล่อโคตรๆนะบอกไว้ก่อนนะ เทวดาก็บอกว่าหล่อมากนะไม่มีวันแก่นะ นะครับถ้าหล่อมันก็เปรียบเสมือนณเดชน์อะไรอย่างนั้นแหละหล่ออย่างนั้นแหละ นะครับผมหล่อมันพี่ติ๊กเจษฎาอย่างนี้ดีไหม เอาเอาอย่างนั้นไหมครับผมแล้วนางฟ้าก็สวยแบบโอ้โหดาราซุปเปอร์สตาร์ไหม ครับสวยสุดๆเลยนะแล้วนางฟ้าก็บอกไม่มีแก่นะ นะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เขาตามติดตัวท่านก็รอท่านนะผม รอท่านนะดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น ในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาตกตำแหน่งพระราชาแห่งเหรียญ โอ้โหพระราชาแห่งเหรียญจะมีโอกาส ร่ำรวยต่อเมื่ออะไรครับวัยกลางคนแล้ว ครับผมแล้วเมื่อไหร่จะรวยล่ะอาจารย์ อาจารย์ก็ต้องทำนายว่าไงรู้ไหมครับ วัยกลางคนไงมีเขามีหนวดก่อนถ้าเป็นชายถ้าเป็นหญิงหมอซันก็บอกตกตำแหน่งไฮพิเทศก่อน รวยก่อน ครับผมก็คือมีบุญกุศลวาสนาก่อนถึงจะรวยครับผมแล้วแล้วกว่าจะได้คู่ครองโอ้โห อาจารย์ หนูไม่ต้องอุ้มท้องตอนแก่แล้วอาจารย์ ครับผมก็ตามเชื่อตามดวงชะตานะก็ต้องเลยเกินวัยกลางคนวัยกลางคนสำหรับหมอซันเป็นอายุอะไร สี่สิบสี่สิบสี่ครับห้าสิบก็ยังวัยกลางคน ครับวัยประสบความสำเร็จ ครับผมเพราะฉะนั้นโอ้โหมีลูกตอนนั้นอะไม่ไหวแล้วนะครับผมสี่สิบเดินเดินก็ปวดหลังหน่อยๆ ผมในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาขอวิงวอนแล้วกัน ท่านเทวดาเจ้าขาท่านนางฟ้าเจ้าขาขอหนูแต่งงานเร็วหน่อยได้ไหม ขอวิงวอนไปแล้วกันครับผมมัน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 ไม่ได้เลยมันกว่าจะเจอคู่แท้เนี่ยเขาปิดกั้นครับผมมันเป็นความเชื่อนะครับ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างครับผมมันเป็นเรื่องราวที่ตามติดมาทุกภพทุกชาติ ครับผมถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ทิปให้ค่าครูหมอซันได้ท้ายคลิปรับฟังต่อกันยาวๆ
การงานของชาวราศีพฤษภมีแนวโน้มที่ดีขึ้น คุณอาจได้รับโอกาสใหม่ๆ เช่นการเลื่อนตำแหน่งหรือโปรเจกต์สำคัญ ที่ช่วยเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวคุณอย่างไรก็ตาม ควรระวังเรื่องการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงาน เพราะอาจเกิดความเข้าใจผิดได้ง่าย สี่ โดยเฉพาะช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนหากคุณกำลังมองหางานใหม่ มีโอกาสที่จะได้งานที่เหมาะสมกับความสามารถของคุณแต่ต้องเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการสัมภาษณ์หรือการแสดงศักยภาพที่ดีที่สุด หนึ่ง สี่ สำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม ในการขยายธุรกิจ หรือทดลองแนวทางใหม่ๆ แม้จะมีความท้าทายเล็กน้อยเช่นการแข่งขันในตลาดแต่ด้วยความขยันและอดทน คุณจะสามารถสร้างผลลัพธ์ที่ดีได้ หนึ่ง สาม ตัวอย่าง หากคุณกำลังทำธุรกิจร้านอาหารลองเพิ่มเมนูใหม่ หรือจัดโปรโมชั่นพิเศษ เพื่อดึงดูดลูกค้า ซึ่งจะช่วยเพิ่มรายได้และสร้างฐานลูกค้าใหม่ ในระยะยาว ด้านการเงิน การเงินของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ทรงตัวคุณอาจมีรายจ่ายมากขึ้น จากการซื้อของที่อยากได้หรือใช้จ่ายเพื่อครอบครัวและคนรัก สอง อย่างไรก็ตามรายได้จากงานประจำหรือธุรกิจยังคงเข้ามาอย่างต่อเนื่องทำให้สถานการณ์การเงินไม่ถึงกับติดขัดแต่ควรระวังเรื่องการใช้จ่ายเกินตัวโดยเฉพาะกับสิ่งของฟุ่มเฟือย หรือสิ่งที่ไม่จำเป็น ห้า เจ็ด คำแนะนำ วางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบและหลีกเลี่ยงการใช้เงินไปกับสิ่งที่ไม่คุ้มค่าเช่นการซื้อของตามกระแสหรือการลงทุน ที่ไม่มีข้อมูลเพียงพอ ตัวอย่าง หากคุณกำลังพิจารณาซื้อโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ ลองคิดถึงความจำเป็นจริงๆก่อนตัดสินใจเพราะอาจมีค่าใช้จ่ายอื่นๆ ที่สำคัญกว่ารออยู่ ยอดค้าขาย สำหรับคนค้าขายเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการสร้างยอดขาย โดยเฉพาะหากคุณเน้นการโปรโมทสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ หรือจัดแดกกิจกรรมส่งเสริมการขายเช่น ส่วนลดพิเศษ หรือแจกของแถมหนึ่งลูกค้าเก่าอาจกลับมาซื้อซ้ำ และยังมีโอกาสดึงดูดลูกค้าใหม่ หากคุณสามารถนำเสนอสินค้าได้โดดเด่นและตอบโจทย์ความต้องการของตลาด คำแนะนำ ใช้โซเชียลมีเดียให้เกิดประโยชน์สูงสุด เช่นโฆษณาผ่าน Facebook หรือ Instagram เพื่อเพิ่มยอดขายและสร้างแบรนด์ให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น ตัวอย่าง หากคุณขายเครื่องสำอางลองจัดโปรโมชั่น ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง หรือไลฟ์สดโชว์วิธีใช้ผลิตภัณฑ์เพื่อกระตุ้นความสนใจจากลูกค้า ด้านความรัก คนโสดความสัมพันธ์ในเดือนนี้อาจเต็มไปด้วยความซับซ้อน คุณอาจพบคนที่สนใจแต่ยังไม่สามารถพัฒนาไปสู่ขั้นต่อไปได้ทันทีความอดทน และการพัฒนาตัวเองเป็นสิ่งสำคัญหากคุณสามารถสร้างความมั่นคงในชีวิตเช่นงาน หรือสถานะทางสังคมความสัมพันธ์ ก็มีโอกาสที่จะก้าวหน้าในอนาคต สอง คนมีคู่สำหรับผู้ที่มีคู่แล้ว เดือนนี้อาจเกิดปัญหาเล็กน้อย จากความเข้าใจผิด หรือความคิดเห็นไม่ตรงกัน ควรให้ความสำคัญกับการสื่อสารอย่างเปิดเผยและจริงใจเพื่อรักษาความสัมพันธ์ให้มั่นคง สอง เจ็ด คำแนะนำ ใช้เวลากับคนรักให้มากขึ้น เช่นการออกไปทานข้าวเย็นด้วยกันหรือทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ สุขภาพ สุขภาพโดยรวมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีแต่ควรระวังปัญหาเล็กๆน้อยๆ เช่นความเครียดจากงาน หรือการพักผ่อนไม่เพียงพอการออกกำลังกายเบาๆ เช่นโยคะหรือเดินเล่นในสวนจะช่วยลดความเครียดและเสริมสร้างสุขภาพจิตได้ดี หนึ่ง เจ็ด คำแนะนำ หลีกเลี่ยงอาหารฟาสต์ฟู้ด และเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ เช่นผักผลไม้สด หรืออาหารที่ปรุงเองเพื่อรักษาสมดุลสุขภาพ เคล็ดลับเสริมดวง บริจาคของเล่นให้เด็กยากไร้เพื่อเสริมพลังบวกและโชคลาภทางการเงิน สอง ฟังเสียงธรรมชาติเช่นเสียงน้ำตกหรือเสียงนกร้อง เพื่อช่วยบำบัดความเครียดและเพิ่มสมาธิ สรุปเป็นเดือนที่ชาวราศีพฤษภต้องบริหารจัดการชีวิตอย่างสมดุลทั้งเรื่องงานการเงิน และความสัมพันธ์แม้จะมีเรื่องท้าทาย แต่ด้วยความอดทน และการวางแผนที่ดีคุณจะสามารถผ่านพ้นทุกสถานการณ์ไปได้อย่างมั่นคง ด้านการงาน เดือนนี้ชาวราศีพฤษภมีโอกาสที่จะได้รับความเปลี่ยนแปลงในสายงานไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนตำแหน่งหรือโอกาสใหม่ ที่เข้ามาแต่ต้องระวังเรื่องการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงาน เนื่องจากอาจเกิดความเข้าใจผิดได้ง่าย สี่ ชาวพฤษภที่ทำงานประจำจะได้รับการสนับสนุน จากหัวหน้าหรือผู้ใหญ่ในองค์กรแต่ควรหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าโดยตรงกับผู้มีอำนาจเพราะอาจทำให้สถานการณ์ตึงเครียดขึ้น เจ็ด สำหรับคนที่ทำธุรกิจเดือนนี้ถือเป็นเดือนที่ต้องใช้ความอดทน และการวางแผนอย่างรอบคอบการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ อาจดูช้าในช่วงแรกแต่จะได้รับผลตอบแทนที่ดีในระยะยาว โดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการบริการหรือความคิดสร้างสรรค์ แปด ตัวอย่างเช่นหากคุณกำลังเปิดร้านอาหาร ควรเน้นโปรโมชั่นที่สร้างความแตกต่าง เช่น เมนูพิเศษ ประจำเดือน หรือกิจกรรมส่งเสริมการขายเพื่อดึงดูดลูกค้าใหม่ ด้านการเงิน สถานการณ์การเงินของชาวพฤษภในเดือนนี้ค่อนข้างทรงตัวคุณอาจมีรายจ่ายสูง โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับความบันเทิงการเข้าสังคม หรือสิ่งของส่วนตัวเช่นการซื้อของที่อยากได้มานาน สอง ห้า บางคนอาจเสียเงินไปกับการเปย์คนรักหรือครอบครัว ซึ่งอาจทำให้เกิดความเครียดทางการเงินได้แนะนำให้วางแผนใช้จ่ายอย่างรอบคอบและหลีกเลี่ยงการใช้เงินเกินตัว อย่างไรก็ตามโอกาสทางการเงินยังมีเข้ามาเรื่อยๆจากความพยายาม และการทำงานหนัก เช่น การได้รับโบนัสหรือรายได้เสริมจากโปรเจกต์พิเศษ ตัวอย่างเช่นหากคุณเป็นฟรีแลนซ์ อาจมีลูกค้ารายใหญ่ เข้ามาเสนอโปรเจกต์ที่ให้ผลตอบแทนสูงแต่ต้องจัดสรรเวลาให้ดีเพื่อไม่ให้กระทบกับงานหลัก ด้านยอดค้าขาย สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจค้าขายเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีธุรกิจจะเติบโตอย่างมั่นคง โดยเฉพาะหลังช่วงกลางเดือนหากคุณกำลังวางแผนขยายกิจการเช่นเปิดสาขาใหม่ หรือเพิ่มสินค้าใหม่ๆ ในร้านค้านี่คือเวลาที่เหมาะสม หนึ่ง สี่ อย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องการแข่งขันในตลาดและควรศึกษาความต้องการของลูกค้า ให้ละเอียด ก่อนลงทุนตัวอย่างเช่น หากคุณขายสินค้าออนไลน์ลองเพิ่มช่องทางการขายผ่านแพลตฟอร์มใหม่ๆ เพื่อขยายฐานลูกค้า ด้านความรัก คนโสดเดือนนี้อาจเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องเผชิญกับความสัมพันธ์ ที่ไม่สมหวังหรือเหนื่อยใจ เช่นการพยายามเข้าหาคนที่สนใจแต่ไม่ได้รับการตอบกลับแม่หมอมองว่าความสัมพันธ์นี้สามารถพัฒนาได้แต่ต้องงอใช้ความอดทน และพัฒนาตัวเองเพื่อสร้างความโดดเด่นในสายตาของอีกฝ่ายตัวอย่างเช่นการตั้งเป้าหมายในหน้าที่การงาน หรือเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ เพื่อเสริมเสน่ห์ สอง คนมีคู่ความสัมพันธ์ขององค์คู่รักในเดือนอนนี้อาจมีปัญหาเล็กน้อย จากความเข้าใจผิด หรือความคิดเห็น ไม่ตรงกันแนะนำให้เปิดใจพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมาและหลีกเลี่ยงการใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหาตัวอย่างเช่น หากเกิดข้อโต้แย้งเรื่องค่าใช้จ่ายควรวางแผนงบประมาณร่วมกันเพื่อป้องกันปัญหาในอนาคต เคล็ดลับเสริมดวง ด้านการงานเสริมดวงด้วยการบริจาคสิ่งของเช่นอุปกรณ์สำนักงานหรือหนังสือเรียนเพื่อช่วยสร้างแรงบันดาลใจและโชคลาภ ด้านการเงินบริจาคทานของเล่นให้เด็กยากไร้จะช่วยเสริมพลังบวก และลดความเครียดทางการเงิน สอง ด้านสุขภาพฟังเสียงธรรมชาติ หรือทำสมาธิเพื่อบำบัดจิตใจลดความเครียดจากภาระงานและค่าใช้จ่าย เจ็ด บทสรุป เดือนเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีพฤษภต้องใช้ความอดทนและวางแผนชีวิตอย่างรอบคอบทั้งในด้านการงานการเงินและความรักแม้จะมีอุปสรรคเล็กน้อยแต่ด้วยความมุ่งมั่น และแนวทางที่ถูกต้องคุณจะสามารถผ่านพ้นทุกสถานการณ์ไปได้อย่างมั่นคง